อันนี้ฮีลบอยใส่เข้าไปแล้วมันก็คั้นลงไปเรื่อยๆนะคะจะเป็นจะเป็นไอ้นี่นะคะเป็นวอลโลสีแด,ดงดิฉันอยู่เยอรมันก็ต้องใส่แบบนี้ละคะ่ะไหเยอรมันเขาก็ใส่ใส่แดงๆอย่างนี้ละคะ่ะแดงๆใส่น้ำแดงฮีลบอยใส่แล้วนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆคนจะนวดอย่าให้มันเละพอนะคะนะคะนหนเห็นไหมลูกสาวเขาก็ทำสีขาวค่ะเขาก็หนาวหนาวเขาเป็นฝรั่งหนาวแล้วก็จะติดๆิดดชุดชุดเคยก็สอนให้เขาทำค่ะโคนดูนะคะลูกสาวดิฉันนะคะนายไม่เป็นอะไรล่ะอะไรเนี่ยลูกนะคะนะคะเขาไม่อยากออกกล้องนะคะไม่เป็นไรไม่ได้โชว์ คุสุภิตสุดท้อจ้ะคุมาอันงของเียอันดาฟิงเียคุกกเนี่ยสุภิตคุกุกเีุกคสุดเียอันฟัแต่วาสุิอันดเนี้ยอันดาฟิงเนี้ยเทฟาบ่เอ็กูตันอดลิสติกมาหันไปนะคะนะคะสีแดงเสร็จแล้วนะคะสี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 ชมพูค่ะไม่ใช่สีแดงเพราะเราใส่นี่นะคะ เสร็จแล้วก็บางไว้นะคะดิฉันจะไปล้างมือนะคะแล้วก็จะมาเอ่อไอ้นี่นะคะล้างมือก่อนนะคะลูกไปไหนไม่รูทร้ที่สาว็บนค่ะพี่สายบ่นรอไปก่อนนะคะที่รักค่ะเดี๋ยวไปล้างมือแป๊บหนึ่งล้างมือเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา หนูจะดูแมสกต็อกชัดสิไอเดียสุดแล้วดิฉันก็จะมาออรอบสองนะคะเคอร์บิดใช่ไหมตักทองนะคะใส่น้ำเข้าไปนะคะใส่น้ำลองดูไม่ใช่น้ำร้อนนะคะน้ำธรรมดาแค่ใส่หมอ้อเฉยๆนะคะที่ราคาไม่ใช่ตัวสนองเด้อนี่เด็ดก,กรี๊เนี่ยชัด,ดมุดลิสตคลิปเป็นทัสไตรด์เอสเมียร์วิชยอ<า> ปีเซียนปีเซียนดูสอยเนสูตรฟีถ้ามาแมากัาซีเนสูรฟีฟักทองใส่ลงไปเลยค่ะดิฉันใส่ลงไปเลยนะคะคันเนื้อคันเนื้อค่ะคันเนื้อคั้นนะคะไม่ใช่ไม่ไม่ใส่มาเอออะไรนะเขาเรียกว่าไม่ใส่เครื่องนะคะดิฉันธรรมดาค่ะธรรมดาค่ะจริงๆคุณจะเอาไปใส่เครื่องก็ได้นะคะเอรีเบอร์คั้นออยอินมาชินทูนไข่หอมแพรม Auch. das ist süße wie Kleberei habe, hm? süße Kleberei mit hier äh, Kokosnuss dann wieder mit Zucker muss ich auch noch aber guck mal die Kürbis. Ihr lieber dann Power euch das net überhaupt nicht so viel Wasser vor kürbis ich habe schon abgekocht weißt du äh, ที่ฉันต้มมาแล้วนะคะฟักทองแล้วก็มาขันเนี่ยมันมันมันจะนิ่มนุ่มนุ่มนิ่มเลยนะคะพี่ล่าค่ะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยอย่ากลองบิ๊กนิดบิ๊กนิดแค่กนูดมาฮะหมายสปาร์เก้แค่กนูดฉันเอามาวัดสปาราเก้หน่อยไม่น่ากินเอามาลากันเวงฮัดอันเอมาวัดเซเบอร์ฮัดฉันแกนใบชี้อินเข่าคนนะ Die Leute, sagt Schei oder irgendwas. Das <laughs> ich immer neue Worte. Mein ja, schien hier, hier kleider hat ich auch geschenkt von meiner lieben Kollegin. Schön. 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 Dann du anfassen von Mama schon das auch aber meistens kaputt nein kaputt ist nicht ist so noch mehr knete ist noch mehr toll weißt du, Schatz. Weil, guck mal hier, hier noch gut aber so viel so matt ist nicht gut dann du wenn äh, die Kugel machen die runde Kugel die werden auch nicht wie weißt du? kennst du wie Knet ist ne dann so viel so matsch dann der muss auch nachher kommen. aber hier ist toll wenn bist. oh Namen wenden. Schön. Meine Güte. Hier ist der die, die, die Kürbis. Das geht schön. Muss ich wieder machen? Das geht. Ah, gut. Okay. Ja. Dor geht, Dor. Du musst wieder was haben. Guck. Dann machst du ein bisschen Wasser. Bisschen, bisschen. Bisschen machst du Wasser rein. โอ้เขาใช้สีขาวนะคะของลูกดิฉันอันนี้เสร็จแล้วค่ะสองสีแล้วนะแต่อนนี้เราก็จะใส่สีเขียวแต่ดิฉันไปล้างมือก่อนนะคะแป๊เดียวนะคะรักงถาต้องล้างมือตลอดไม่อยากให้สีเขาผสมกันกนะคะนะคะนะคะิชกิ s นิชอสิส<ด>เวี o ร์กับเราเป็นผ้ากีตาร์เ้ามากไปกต่ไยเซฮาซุมเปนิกวาสาชคุ้มไเนี่ย นิดนิดโซฟาทับเไปครับอะไรครับเฮียาซ่บีบบีบนวดนวดคันคันค่ะลูกขาบีบบีบนวดนวดคันคันขามีผู้ชายก็นวดไปเลยเฮียหาเเอี่ยมบ้านไทยมาซานครับไทยมาซานครมาไทยมาซานนะไทยมาซานเเอี่ยมบ้านนั่นมันชายอ่ะ <laughs> ja, so ihr Lieber, fertig. Wenn wir mal merken, sie geht oder nicht geht, schatz sie so weißt du, dass so unsere so Kugel so weißt also, du, hier, guck. guck. Ne? wenn das fertig, ihr so habe เดน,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 นขน,ออดขนาด oh, <yeah. S 2> ตัวอ่ะอยากข <Wow, S 2> ึ้น a ูนกันปะหมากสุ่ยต์มือหนามตางายฮะมุสมาขึ้นตายฟาบลฟาเบลเบมืเ่อไปไหนสักท่าสีเขียวนะคะสีเขียวดูไหมสีเขียวสีเขียวนะคะสีเขียวเสีเขียวนะคะสีเขียวโอ้กล้องต่ำลงไปไม่เป็นไร เสร็จแล้วนะคะแล้วดิฉันก็จะปั้นนะคะทีละขาปั้นปั้นเราปั้นสีไหนก็ได้แล้วแต่คนฉันปั้นสีขาวก่อนนะคะพวกคุณจะปั้นสีอะไรออยล์เป็นออยล์มากกับสิเงแวดล้อวัดออยล์แกนฮะเซเบอร์อิสวิสเน็ตวัดไนน์นัท็อกเซฮัทเอ่อกูดกัมักออร์เน็ตเวนแมกเนตแมกเนตทันไนมาเป็ใช้เอาเฮดเอ่อเฮดเทียร์ไรท์ทวนนะเอาหัวใจใส่ลงไปกับสิ่งที่ทำกับสิ่งที่รัก มันจะออกมาดีค่ะที่ราคาดิฉันชอบทาอาหารค่ะลูกรู้ใช่ไหมลูกเอ้ยพอแล้วบ้างลูกพอแล้วเลยเดี๋ยวมันก็เหนียวหนูจ๋าโอเคแล้วหนูก็เหนียวเหนียวแล้วก็ปั้นไม่ได้ไลูกนี่เทน้ำลงไปเยอะตานีก็จะเป็นลดช่องพอแล้วลูกพอพี่พุ Das ist Da die Grüne, richtig äh, alles gern immer rote, nicht grün. Ne? Ja, das ist äh, auch gleich, du, aber. Guck, da muss noch mehr Wasser rein. Ja, dann mach doch mal. Da passiert was. Ich habe kein heißes Wasser. Das, das heiße Wasser, ist gefährlich, weiß ich. เซเว่นโซชเน่เซเว่นสุภาษิตมัดอิชล้อช่องล้อช่องค่ะล้อช่องบัวลอยค่ะบัวลอยไข่หวานทำไมถึงชื่อบัวลอยไข่หวานเหรอก็คงจะเป็นไข่ไปต้มใส่น้ำตาลมันก็เลยหวานเนาะเขาเลยบัวลอยไข่หวานพอแล้วค่ะลูกกามิชลูกนู <Yeah. S 2> ถ้ามันเละแล้วมันก็จะไม่เป็นบัวลอยไข่หวานนะคะลูกขาหนูจ๋าเอ่ออันนี้วิธีทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปปั้นต่อนะคะใช้เวลาเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะที่รักคะ่ะคำต่อไปเราก็จะมาปั้นปั้นปั้นไปเรื่อยๆคะ่ะคุณจะปั้นสีเขียวสีไหนก็ได้ คุณชอบสีไหนคุณก็ปั้นก่อนก็ได้หรือว่าคุณชอบทุกสีคุณก็ค่อยๆต้องใช้เวลานะคะที่รักา๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ